เรื่องการบินไทยเป็นเรื่องที่ มองจากมุมประชาชนนะ มันหลายอารมณ์นะ
ใช่
เซ็ง แต่ย่อเรื่องก็คือเซ็งๆเอากันอย่างนี้ย้อนความกลับไปเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่ก่อนโควิดจะมาแล้วล่ะ การบินไทยก็อยู่ในอาการร่อแร่
ใช่ตั้งแต่ปลายหกสอง
ขาดทุน ขาดทุนยืดเยื้อเรื้อรังแล้วก็ระดับการขาดทุนก็สูงขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่ง
ถูก
จนกระทั่งหนี้สินล้นพ้นตัวไปไม่ได้แล้วล่ะ
ใช่ตั้งแต่ปลายปีหกสองก่อนโควิด
สถานการณ์มันตั้งแต่ก่อนโควิดเลยนะ
ใช่ มันมีสัญญาณมาก่อนแล้ว การบินไทยมันก็ขาดทุนสะสมมาเรื่อยช่วงหลังอ่ะ
หนี้สินล้นพ้นตัว
ค่ะ
ขาดสภาพคล่อง
ใช่ค่ะ
ไปต่อไม่ได้
ค่ะ
ตอนนั้นก็สู้กันอยู่สองแนวคิดแนวคิดหนึ่งก็คือมันเป็นสายการบินแห่งชาติมันเป็นรัฐวิสาหกิจ ดังนั้น
รัฐต้องดูแลรัฐต้องอุ้ม
ต้องอุ้มต้องช่วย ดังนั้นรัฐต้องเข้าไปค้ำประกันเงินกู้ดังนั้นรัฐต้องเข้าไปเพิ่มทุน ในครั้งกันนั้นแนวคิดนั้นนะครับเขาเสนอให้รัฐเข้าไปค้ำแล้วก็เข้าไปเพิ่มทุนรวมทั้งสองก้อนนะเบ็ดเสร็จนะ ประมาณสักประมาณสักแสนกว่าถึงถึงถึงสองแสนล้านกลมๆ
ค่ะ
แต่ก็มีก็มีคำถามว่ามันจบแค่แสนกว่าสองแสนล้านจริงหรือเปล่า
ไม่
โยนลงไปอีกสองแสนล้าน
ก็
มันเอาอยู่หรือเปล่ามันจึงเกิดแนวคิดที่สองบอกว่าเฮ้ยอย่าฝืนอย่าโกหกตัวเอง ถอนออกจากการเป็นรัฐวิสาหกิจแล้วก็เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการภายใต้กฎหมายล้มละลายไปเลยดีกว่าในที่สุดนะครม.ก็เลือกแนวทางที่สองก็คือ
ล้มละลาย เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟู
แล้วก็พ้นจากความเป็นรัฐวิสาหกิจ
ใช่ค่ะ
มีการตั้งผู้จะทำแผนทำแผนเสร็จแล้ว
ค่ะ ทำแผนแล้วเนี่ยวันเนี้ยแหละ
เอาแผนไปยื่นแล้วเอาแผนไปยื่นแล้วเอาแผนไปยื่น
อืม ค่ะ
ทางศาลล้มละลายกลางแล้วแล้วก็สำเนาส่งเจ้าหนี้ทุกรายละ
ค่ะ
วันนี้เขาจะมีการประชุมเจ้าหนี้กันรับไม่รับแผนฟื้นฟู
วันนี้แหละ สิบสอง พฤษภาคมชี้ชะตาช็อตแรกนะ ชี้ชะตาช็อตแรกอืม
ปรากฏว่าปรากฏว่าอยู่ๆกระทรวงการคลังวิ่งสู้ฟัด
พยายามที่จะขอกลับคืนความเป็นรัฐวิสาหกิจ
พยายามที่จะเสนอครม. ขอให้การบินไทยกลับมาเป็นรัฐวิสาหกิจอีกครั้งเพื่อที่จะเอาเงินของทั้งสังคมเอาเงินของประเทศเติมเข้าไปในการบินไทยอีก
เข้าไปอุ้ม เข้าไปอุ้ม พูดง่ายๆ เข้าไปอุ้มการบินไทยอีกรอบไหวไหมเนี่ย
คุณกรณ์ จาติกวณิชอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ค่ะ
หัวหน้าพรรคกล้า ออกมาคอมเมนต์แรงแล้วก็ตรงๆ
ค่ะ
ผิดหวัง
อืม ไปฟังคุณกรณ์ดีกว่า
ไปกันที่คุณกรณ์
ไปกันที่คุณกรณ์จาติกวณิชนะคะ หัวหน้าพรรคกล้าเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณกรณ์คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับท่าน
ค่ะ
ครับ
ผู้ท่านผู้ชมครับ
เริ่มตั้งแต่ประเด็นพื้นฐานก่อนคุณกรณ์ฮะเป็นแผนฟื้นฟูกิจการที่พิสดารพันลึกสักนิดหนึ่งปกติเรามักจะเห็นแผนฟื้นฟูที่จะต้อง เริ่มด้วยการลดทุนลดหนี้
เออ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ปรากฏว่าปรากฏว่า
ไม่ลดเลยเลย
การบินไทยไม่ลดทั้งทุนไม่ลดทั้งหนี้
ไม่ลดเลย
และแถมอยู่ๆจะลากกลับไปเป็นรัฐวิสาหกิจอีกเพื่อ ให้สามารถที่จะเอาเงินของประเทศใส่เข้าไปได้อีก
ให้เติมเงินอีกให้รัฐไปเติมอีก
คุณกรณ์มองอย่างไรวิเคราะห์อย่างไรครับมันมีเบื้องหลังอย่างไรครับเนี่ย
ค่ะจะไปไหวไหมคะ อืม
ผมคิดว่าที่เป็นปัญหาเนี่ยคือรัฐบาลขาดความชัดเจนในความคิดตั้งแต่แรกนะครับว่าต้องการเห็นผลลัพธ์ของการฟื้นฟูของการบินไทยอย่างไร
ครับ
เพราะว่าจริงๆพอการบินไทยเข้าสู่การฟื้นฟูตามพรบล้มละลายเนี่ยทุกคนก็มีความหวังมีความหวังว่ายังไงครับความหวังว่าหลังจากการฟื้นฟูแล้วเนี่ยการบินไทยจะต้องมีโครงสร้างทุนที่เหมาะสมจะต้องมีกำไรนะครับแล้วก็จะต้องมีการบริหารจัดการที่ที่โปร่งใส นะครับซึ่งคำว่าโปร่งใสนี่ก็น่าจะหมายความว่า ไม่ได้เป็นรัฐวิสาหกิจอีกต่อไป
ครับ
นะครับเพราะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาถามว่าแล้วมาถึงวันนี้เนี่ยเราบรรลุผลตามเป้าหมายที่ควรหรือเปล่านะครับซึ่งตอนนี้มันก็คือยังอะครับเพราะว่าตามข้อเสนอแผน ฟื้นฟูที่เจ้าหนี้กำลังจะลงคะแนนกันวันนี้เนี่ย โครงสร้างทุนมันก็ยังไม่ได้มีความมั่นคงนะครับก็คือปริมาณหนี้อย่างที่คุณดนัยกล่าวไว้เมื่อสักครู่ครับปริมาณหนี้ก็ยังไม่ได้ลดลงยังเป็นหนี้ที่มีภาระดอกเบี้ยอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้าน นะครับ ซึ่ง ส่วนของผู้ถือหุ้นติดลบแน่นอนถ้าอย่างนี้
ค่ะ
นะในขณะที่เจ้าหนี้ก็ยังเรียกร้องให้การบินไทยเข้ามาค้ำประกันโทษทีให้รัฐบาลเนี่ยเข้ามาค้ำประกันหนี้ใหม่
ครับ
สองหมื่นห้าพัน ล้านซึ่งตามกฎหมายหมายความว่าการบินไทยก็ต้องมีสถานะเป็นรัฐวิสาหกิจต่อไป
ครับ
ต้องมีเจ้าหน้าที่รัฐต้องมีข้าราชการเข้าไปเป็นกรรมการบริหารซึ่งมันไม่ใช่โครงสร้างที่พวกเราต้องการนะครับณวันที่เราได้ข่าวว่าการบินไทยจะเข้าสู่กระบวนการการฟื้นฟู เพราะฉะนั้นที่ผมบอกว่ารัฐไม่มีความชัดเจนในในความคิดตั้งแต่แรกเนี่ย ก็คือ รัฐเหมือนกับปล่อยให้ ผู้ทำแผนเขาก็ทำไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ไม่ได้มีการกำหนดเป้าหมายของรัฐไว้แต่แรกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยรัฐยังมีความพร้อมหรือมีความต้องการที่จะเป็นเจ้าของการบินไทยต่อไปหรือเปล่า
ครับ
นะครับแล้วความขัดแย้งของรัฐบาลเองก็ก็ก็ชัดเจนนะครับในเรื่องนี้ความเห็นไม่ตรงกันระหว่างกระทรวงคมนาคมกับกระทรวงการคลังนะครับแล้วก็เป็นสาเหตุผมเชื่อว่าทำให้เมื่อวานนี้เนี่ยความจริงเป็นวันสุดท้ายก่อนที่เจ้าหนี้จะลงคะแนนกันวันนี้เนี่ยที่ครม.จะมีโอกาสได้พิจารณาเรื่องนี้
ครับ
ทุกคนก็ที่ติดตามเรื่องนี้ก็คาดหวังว่า จะมีการบรรจุเป็นวาระพิจารณา
ค่ะ
ในการประชุมครม.ก็ปรากฏว่าไม่มี นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเจ้าหนี้เขาจะลงคะแนนกันโดยที่ เขาไม่ได้มี ข้อสรุปนะครับว่าแล้วรัฐเนี่ยจะ ทำตามข้อเสนอ ในแผนนี้หรือไม่ เพราะนั้นโหวตไปก็ยังอาจจะล้มได้อยู่ดีในอนาคตเพราะว่าเงื่อนไขสำคัญของแผนที่กำลังจะลงคะแนนกันวันนี้เนี่ยก็คืออย่างที่ผมพูดเมื่อสักครู่ครับมันต้องมีเงินกู้ใหม่ ห้าหมื่น ล้านซึ่งอย่างน้อยครึ่งหนึ่งเนี่ยต้องเป็นเงินกู้ที่รัฐบาลค้ำประกัน
ครับ อืม ทีนี้จะค้ำได้ก็ต้องทำให้มันกลับไปเป็น
เป็น
รัฐวิสาหกิจอีกครั้งหนึ่งไม่เช่นนั้นมันก็ค้ำเงินกู้ไม่ได้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับอันนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับว่าประเภทรัฐวิสาหกิจมันมีหลายประเภท
ครับ
ในกรณีที่รัฐเข้าไปค้ำประกัน เงินกู้เนี่ยมันจะเข้าสู่ประเภทที่เขาเรียกว่าประเภทที่สามนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้ถึงกับผูกมัด ตัวองค์กรหรือตัวบริษัทเหมือนกับถ้า ตัวบริษัทเป็นเป็นของรัฐเลยในแง่ของการถือหุ้น นะครับแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ในแง่ของสภาพการเป็นรัฐวิสาหกิจอยู่ดี
ครับ
ครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีความยืดหยุ่นในการบริหารจัดการมากกว่าประเภทที่หนึ่งหรือประเภทที่สอง นะครับแต่ตรงนี้เนี่ย ถามว่าอ่ะถ้าสมมติครม.ยังไม่พิจารณายังไม่มีมติในเรื่องนี้ในขณะที่ เจ้าหนี้โหวตแผนและผมก็เชื่อว่าเจ้าหนี้คงโหวตแผนให้ผ่านนะครับวันนี้เพราะว่าถ้าไม่ผ่านวันนี้เนี่ยหมายความว่าล้มเลย
ครับ
ล้มเลยนี่ก็คือต้อง เอาทรัพย์สินมาแจกจ่าย ขายทอดตลาดแล้วก็แบ่งส่วนที่ได้มาซึ่งก็ตามที่ทุกคน ประเมินนะครับก็หมายความว่าเจ้าหนี้ อาจจะได้คืนเพียงแค่หนึ่งในสิบนะครับของของหนี้ที่ถืออยู่ซึ่งแน่นอนที่สุดเสียหายมากเพราะฉะนั้นเขาคงลงคะแนนให้ผ่าน แต่ เมื่อเงินใหม่ยังไม่เข้ามานะครับคือคือส่วนสำคัญของแผนนี้เนี่ยก็คือมันจะต้องมีเงินกู้ใหม่เข้ามา ห้าหมื่น ล้าน สองหมื่นห้าหมื่น เป็นของรัฐบาลอีก สองหมื่นห้าหมื่น เป็นของ สถาบันการเงินนะครับซึ่งถ้าเพราะนั้นตราบใดที่ครม.ยังไม่มีมติเรื่องนี้เนี่ยเงินใหม่ก้อนนี้ก็ก็ยังไม่มาถึงการบินไทยนะครับความหมายคืออะไรความหมายคือณวันนี้เนี่ยการบินไทยก็มีค่าใช้จ่ายอยู่ทุกๆเดือนนะครับเขาปรับลดค่าใช้จ่ายลงมาเยอะมากนะครับแต่ว่าก็ยังมีค่าใช้จ่ายทุกๆเดือนซึ่งเท่าที่ผมทราบเนี่ยถ้าไม่มีเงินใหม่นี้เข้ามาเงินนี้ก็จะหมดภายในประมาณเดือนสิงหาคม
สิงหาได้เกลี้ยงแล้วเงินสดก็ไม่เหลือแล้ว
จะอยู่แค่สิงหานี้
ใช่ครับเพราะนั้นมันมันก็เป็นเป็นคำถามอีกว่าถ้าถึงสิงหา รัฐบาลยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้เนี่ย จะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ครับ
คุณกรณ์ถ้ามองแบบนี้หมายถึงว่าโหวตให้ผ่านไปก่อนก็เหมือนกับบีบให้ยังไงนะในที่สุดรัฐก็ต้องเข้ามาอุ้มหรือเปล่าคะ
ไม่จำเป็นครับคือ คือผมผมขอเล่าอย่างนี้นะครับว่าเดิมทีเลยเนี่ยเท่าที่ผมทราบเนี่ยมันมีข้อเสนอให้กับผู้ทำแผนนะครับตั้งแต่แรกเลยตอนที่เข้าเข้าสู่กระบวนการการฟื้นฟูเนี่ยว่าเพื่อที่เราจะไปสู่เป้าหมายที่ผมได้ได้เกริ่นไว้แต่แรกเนี่ยก็คือให้บริษัทการบินไทยเนี่ยมีโครงสร้างทุนที่เหมาะสมมีทุนใหม่เข้ามามีการบริหารจัดการที่ที่เป็นมืออาชีพที่โปร่งใสเนี่ย ข้อเสนอแต่แรกของที่ปรึกษาการเงินเนี่ยก็คือ ขอให้ปรับลดหนี้คือ haircut
ค่ะ
นะครับ
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่ haircut น้อยๆนะครับ haircut เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนี้ที่มี
โอ้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ
ครับ
นะฮะ
หนี้อืม
ครับ
และไม่เพียงแค่เท่านั้นครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยก็ให้แปลงหนี้
อืม
เป็นหุ้นบุริมสิทธิ์
ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งหุ้นบุริมสิทธิ์ความหมายก็คือมี สิทธิที่จะได้รับเงินปันผลได้ส่วนแบ่งกำไรเนี่ยก่อนหุ้นสามัญ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นข้อเสนอนี้เนี่ยเป็นข้อเสนอที่มีความชัดเจนครับว่าถ้า
ครับ
ได้มีการตอบรับข้อเสนอนี้แต่แรกเนี่ย แนวโน้มโอกาสก็คือรัฐไม่ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับการบินไทยอีกเลย
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะว่าด้วยโครงสร้างทุนที่เหมาะสม
ครับ ครับ ครับ
ต่อสภาพของ และโอกาสการทำธุรกิจในอนาคตของทางบริษัทเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
มันหมายความว่านักลงทุนคนอื่นๆเนี่ย เขาก็จะมีความพร้อมที่จะใส่เงินเข้ามา
โอเคครับ
ค่ะ กล้า
ครับ
เป็นทุนใหม่ให้กับ
ที่จะลงทุน
ครับ
บริษัท
อืม กล้าที่จะเพิ่ม
ครับ
ใช่
ทุนอืม
ครับ
แต่แต่แต่มันมันไม่มีสัญญาณ
แล้วใครไม่เอาแล้วใครไม่เอา
คือ
ทำไมไม่ผ่านคะ
คือมันไม่มี มันไม่มีสัญญาณชัดเจนจากทางรัฐบาลนะครับว่าเอออย่างนี้นี่อย่างนี้ดี
อ๋อ อืม
เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยผมคิดว่าไปไปมากับประเด็นว่าอยากที่จะพร้อมที่จะปล่อยให้การบินไทยเนี่ยเป็นบริษัทเอกชนเอ่อ
อืม
หรือไม่นะครับเอ่อวันหนึ่งก็บอกเออเป็นเอกชนก็ดีอีกวันหนึ่งก็บอกเออเออเป็นของรัฐดีกว่าไหม
อืม
เออเป็นสายการบินแห่งชาติอืม
คือมันขาดความชัดเจนมันขาดความชัดเจนในในในความคิดตรงนี้ครับมันก็เลยทำให้เรื่องมันไม่จบ
อืม อืมอืมโอเค
แล้วพอมาถึงวันนี้เนี่ยมันก็ยังไม่จบ
อ๋อ ครับครับ
นะครับซึ่ง มันก็เลยทำให้ยังยังมีความความเสี่ยงอยู่
ครับ ครับ ครับโอเค โอเค
ซึ่งสำหรับผมในฐานะคนไทยผมก็คิดว่าเออนี่มันเป็นเรื่องน่าเสียดายเพราะว่า
อืม
ผมคิดว่าพวกเราทุกคนนะครับอยากเห็นการบินไทยเข้มแข็งอยากเห็นการบินไทยเป็นเชิดหน้าชูตาให้กับเราแล้วก็ให้บริการคนไทยในการบิน
ครับ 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 ครับครับ
ทั้งในและต่างประเทศแต่ถ้าแบบนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นการบินไทยที่ยังอ่อนแออยู่
ครับ โอเค
นะครับการบินไทยที่เต็มไปด้วยความไม่ชัดเจนนะครับแล้วก็อาจจะเป็นภาระต่อไปกับประชาชนอีกต่างหาก
โอเค ครับ ครับ โอเคครับครับขอคำถามสุดท้ายครับที่ปรึกษาทางการเงินนอกเหนือจากตั้งแต่แรกนอกเหนือจากเสนอให้ลด ให้ลดหนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็แปลงเป็นหุ้นบุริมสิทธิ์เนี่ยนะครับในส่วนของทุนเนี่ยที่ปรึกษาทางการเงินเขาเสนอให้มีการลดทุนอย่างไรครับ
หาครับ บุริมสิทธิ์ เหลือเท่าไหร่คะ
คือทุนมันต้องเป็นศูนย์อยู่แล้วครับทุนหุ้นเก่าอะนะฮะ
หุ้นเก่าเป็นศูนย์
อ๋อ เป็นศูนย์
ตอนนี้ เอ่อคือคือคือตอนนี้ค่าของทุนมันก็ติดลบอยู่แล้วก็
อืม
โอเค
ค่ะ
มันก็ต้องปรับเป็นศูนย์เพื่อที่จะเปิดให้กับทุนใหม่เข้ามาได้
ทุนใหม่เข้ามาเพิ่มอ๋อ
โอเค โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อืม
เอาละครับขอบคุณมากครับคุณกรณ์ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับด้วยความยินดีครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณกรณ์จาติกวณิชนะคะ หัวหน้าพรรคกล้าค่ะ